โครงการเพิ่มทักษะแรงงานอิสระ และกลุ่มเป้าหมายเฉพาะเพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพ กิจกรรมพัฒนาทักษะแรงงานนอกระบบ ให้สอดคล้องกับความสามารถเฉพาะบุคคลเพื่อการประกอบอาชีพ หลักสูตรการตัดเย็บเสื้อผ้า โดยสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานเลย กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงาน ได้ดำเนินการฝึกอบรมหลักสูตรการตัดเย็บเสื้อผ้าตามโครงการเพิ่มทักษะแรงงานนอกระบบ และกลุ่มเป้าหมายเฉพาะเพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพ ระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 8 กรกฎาคม 2568 จำนวน 20 คน ณ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าฝ้ายศรีปทุม ตำบลนาด้วง อำเภอนาด้วง จังหวัดเลย เพื่อมุ่งเน้นการยกระดับความสามารถของบุคคล สร้างโอกาสในการประกอบอาชีพ สร้างรายได้เพิ่มขึ้นเพื่อบรรเทาผลกระทบจากค่าครองชีพที่สูงขึ้น ผ่านการพัฒนาทักษะแรงงาน ตามความต้องการของตลาดแรงงาน และบริบทของพื้นที่ โดยมีนางสาวสายชน ตันอำนวย ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานเลย เป็นประธานในพิธีเปิดและพิธีปิดในการฝึกอบรมในครั้งนี้ โดยในวันพุธที่ 27 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมา นายสมบัติ โพธิวัฒน์ ผู้ตรวจราชการกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีมอบชุดเครื่องมือประกอบอาชีพ ให้แก่ผู้ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรการตัดเย็บเสื้อผ้า ตามโครงการเพิ่มทักษะแรงงานนอกระบบ และกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ เพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพ จำนวน 20 คน ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลแก้วเมธี อำเภอนาด้วง จังหวัดเลย หลังจากที่ผู้ผ่านการฝึกอบรมได้รับมอบเครื่องมือประกอบอาชีพไปแล้ว สามารถนำไปใช้ประโยชน์เพื่อสร้างงาน สร้างอาชีพ เพิ่มช่องทางหารายได้เพิ่มเติมอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาฟังเสียงของผู้ที่ได้รับมอบเครื่องมือประกอบอาชีพ ว่ามีความรู้สึกประทับใจอะไรบ้าง ที่ตนเองได้มาเข้าฝึกอบรมหลักสูตรนี้ ตั้งแต่กระบวนการฝึกอบรม การถ่ายทอดองค์ความรู้ของวิทยากร รวมถึงการที่ได้รับจักรเย็บผ้าไป มีความประทับใจเป็นอย่างไรบ้าง เชิญครับ
ประทับใจจักรตัวนี้ที่มันมีที่สนเข็มให้ในตัว
ฟังก์ชันมันเยอะนะคะ สามารถมีทั้งปรับถี่ปรับห่าง สามารถเย็บกับไอ้ผ้ายีนหนาๆ ได้ด้วยค่ะ
เรื่องการประทับใจเนาะค่ะ ก็ประทับใจตั้งแต่เจ้าหน้าที่เนาะค่ะ ที่เราไปติดต่อขออบรมนำเพิ่นเนาะค่ะ กับการที่เราไปขออบรมโครงการนี้ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ดำเนินการได้เร็วนะคะ กับการที่มีโครงการอยู่แล้ว เพิ่นก็เอาโครงการมาให้เรา แล้วก็ประทับใจวิทยากรเนาะค่ะ เป็นวิทยากรที่ใส่ใจนะคะ แล้วก็ต้องเป็น เฮ็ดต้องได้ แต่ละบุคคล แต่ละสมาชิกที่เรามาอบรมนะคะ แต่ละคนนะคะ ต้องเฮ็ดเป็น แล้วก็ทำได้ แล้วต้องสวยนะคะ แล้วก็ประทับใจที่สุดก็คือเครื่องไม้เครื่องมือที่เราได้เอามาต่อยอดเนาะค่ะ ตัวนี้นะคะ ที่เราได้มาต่อยอดกับงานที่เราสิได้เฮ็ดอาชีพมีรายได้เนาะค่ะก็เป็นความประทับใจแล้วก็เป็นความภูมิใจนะคะ ที่ได้เข้าฝึกอบรมในครั้งนี้ค่ะ ค่ะขอขอบคุณนะคะสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานเลยนะคะกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ กระทรวงแรงงานมากๆเลยค่ะ ที่มาฝึกอบรมตามความต้องการ ของเรานะคะ และยังมอบเครื่องไม้เครื่องมือ ทำมาหากินคือจักรเย็บผ้านะคะ เพื่อมาใช้ในการประกอบอาชีพ เพื่อเสริมรายได้และรวมกลุ่มเย็บผ้านะคะ รับตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ อย่างเช่น เสื้อผ้าที่เราตัดเย็บนะคะ เพื่อเสริมรายได้นะคะ ตามออเดอร์ลูกค้าสั่งนะคะ ก็มีเสื้อมีโบว์ผูกผมนะคะ มีโบว์ผูกผมนะคะ และได้สร้าง Facebook นะคะ ของทางกลุ่มขึ้นมาเพื่อขายทางออนไลน์นะคะ อีกช่องทางหนึ่งด้วยค่ะ ค่ะขอขอบคุณมากค่ะ